วัดีค่ะวันนี้มิวก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาแนะนำนะคะสำหรับคนไหนที่กำลังมองหาอาหารเสริมนะคะที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะวันนี้ก็มีมาแนะนำเลยตัวนี้นะคะแคลอร์นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเผาผ่านไขมันด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรันต่างๆนะคะคนไหนที่บอกว่าแบบทานพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรารู้สึกว่าโซมอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ดูไม่สดใสนะคะตัวนี้ไม่เป็นเลยอ่าแล้วก็1กล่องก็จะมีแคปซูลแบบนี้นะคะยู่บรรจุอยู่ในกล่องตัวนี้นะคะก็จะมี30แคปซูลด้วยการก็สามารถทานได้1เดืนอ 1> น1เดืนอนนะคะก็ทานวันละเม็ด แค่นั้นเองตอนเช้าก่อนก่อนรับประทานอาหารหนึ่งชั่วโมงนะคะตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยค่ะก็ช่วยในเรื่องของเซลลูไลท์ต่างๆไขมันสะสมนะคะตัวนี้จะไปทําหน้าที่ดักจับไขมันนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยเผาผ่านไขมันในร่างกายของเราด้วยอ่าคนไหนที่อยากผอมนะคะอยากสวยอย่างปลอดภัยนะคะแนะนําเลยเจ้าตัวนี้คาร์โบไล,ล์ของแท้ต้องมีสติ๊กเกอร์แบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะสารสก,กัดของเขามาจากธรรมชาติ ทั้งนั้นเลยหลายอย่างมากคือมิวจําไม่ได้หมดหรอกนะเพราะว่ามีอย่างเช่นในตัวของแอลแคเนทีนนะคะก็รู้กันอยู่แล้วว่าช่วยในเรื่องของการเผาผ่าไขมันหรือว่าจะเป็นแอลกูตาไทโอนนะคะก็ช่วยเ,เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยซ่อมแซมนะคะส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยกูตาไทโอนตัวนี้สารสก,กัดจากส้มแขกอ่าตัวนี้รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าช่วยในเรื่องอะไรหรือว่าจะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลสารสก,กัดจากถั่วขาวสารสกัด จากตะบองเพชรนะคะเปลือกสนมเมล็ดองุ่นแล้วก็วิตามินซีต่างๆตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยนะคะคนไหนที่กําลังมองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆแบบนี้นะคะแนะนําไว้เลยสําหรับคาร์โลไลอันนี้กล่องที่2แล้วด้วยดีจริงๆนะคะไงก็ขอขอบคุณพี่ออยด้วยนะคะที่เป็นคนแนะนําเจ้าตัวนี้มาให้ช่วยได้มากจริงๆเพราะว่าอย่างตัวมิวเนี่ยทางานตรงนี้นะคะก็ในเรื่องของการที่ต้องมีหุ่นดีอย่างเงี้ยมันเป็น มาที่หนึ่งอยู่แล้วเนาะตัวนี้ก็จะช่วยช่วยได้เยอะเลยค่ะยังไงก็ขอขอบคุณพี่ออยด้วยนะคะแนะนำไว้เลยนะคะสำหรับคาราลายตัวนี้นั่นเองไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย